พิศวาสเกินห้ามใจตอนที่สอง สำคัญนักนะตาฝรั่งหน้ายักษ์คนนี้เมียไม่อยู่เลยแอบพาผู้หญิงอื่นเข้าบ้าน แม่ผู้หญิงคนนั้นเดินตรงไปที่ประตูทางออกภายหลังจากที่จูบล่ำลาเขาเสร็จ เวลาเดียวกันนั่นเองที่ดวงตาสีเข้มคมลึกเหลือบมาเห็นลิเภาเข้าพอดี อาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะหญิงสาวบอกอุบอิบแล้วรีบยกถาดอาหารเดินรี่ไปวางที่โต๊ะกินข้าวเบอร์นาร์ดเดินตามมานั่งโต๊ะเลิกคิ้วเข้มอย่างขงนเมื่อเห็นอาหารตรงหน้า สองที่คุณจะร่วมโต๊ะทานกับผมด้วยหรือ เปล่าค่ะก็ที่หนึ่งของคุณอีกที่ของคุณเงนซี่ไงคะ ลิเภาแจกแจงเขาเม้มเรียวปากดูก็รู้ว่าเริ่มไม่สบอารมณ์อีกแล้ว วันหลังทำแค่ที่เดียวก็พอ เสียงห้วนๆบนหน้าตึงๆของเขามีบัญชามาอย่างนั้น หญิงสาวทำหน้างงอ้าวแล้ว แนนซี่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว คนฟังมองเขาตาปริบๆทำไมล่ะคะ คนถูกถามสีหน้าหงุดหงิดตอบด้วยเสียงห้วนแสนห้วนว่าเราหย่ากันแล้ว หย่าลิเภาเผลอร้องอุทานเสียงดังจนอีกฝ่ายตวัดสายตาดุมองอย่างตำหนิ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะป้านงไม่เห็นบอกเลยว่า ผมยังไม่ได้บอกป้านงเราแยกทางกันวันที่ป้านงถูกรถชนนั่นแหละ หญิงสาวพยักหน้ารับรู้งึกงัก ฉันเสียใจด้วยค่ะขอบใจ เขากล่าวเรียบๆยกเหยือกกาแฟขึ้นเทใส่ถ้วยงั้นฉันขอเอาชุดนี้เข้าไปเก็บก่อนก็แล้วกันนะคะ ลิเภาทำท่าจะยกอาหารที่เกินมาหนึ่งที่กลับเข้าครัวเขาพยักหน้าสองงึกพูดโดยขณะที่ใช้มีดแบ่งไข่ดาวไปด้วยว่า ปกติตอนเช้าผมรักไข่แค่ฟองเดียว เธอเลยยังจากไปไม่ได้เพราะต้องแจ้งเหตุผลให้คุณรู้ก่อนก็เออก็ฉันเห็นว่าเมื่อคืนคุณ หญิงสาวรีบกัดปากตัวเองหน้าร้อนเผาขึ้นมากระดากใจที่จะกล่าวถึง เบอร์นาร์ดหลีตามองอย่างสงสัยกับท่าทีขัดเขินและใบหน้าเป็นสีเลือดของอีกฝ่าย เมื่อคืนคุณเห็นอะไร เปล่าค่ะลิเภาโบกไม้โบกมือปฏิเสธพลวันหน้ายิ่งจับเลือดฝาดเข้มขึ้นกว่าเดิมเมื่ออธิบายว่าฉันไม่ได้เห็นอะไรหรอกแต่ฉันได้ยินเสียง เสียงอะไร เขาวางมีดและส้อมลงสักชักเสียงเข้มงวดขึ้นมาลิเภายืนดึงขอบผ้ากันเปื้อนที่คาดเป็นเอียมทับจุดเสื้อยืดกางเกงยีนที่สวมใส่ไปมา ก็เสียงเธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะพุ่งออกมารัวเร็วว่า ก็เสียงคางหงิงๆของผู้หญิงคนนั้นไงสิ เธอรีบคว้าถาดใส่อาหารขึ้นมา แล้วซอยเท้าพรวดพรวดออกจากตรงนั้นมาโดยเร็ว แทบหายใจหายคอไม่ทัน ตับบ้าเอ้ย ทำไมต้องมาซักกันด้วยนะ ตัวทำอะไรเมื่อคืนนี้ก็น่าจะรู้แก่ใจ น่ามีอาย เบอร์นาร์ดให้เงินจำนวนหนึ่งสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายซื้อของเข้าบ้าน แก่เธอก่อนที่จะไปสถานทูตในเช้านั้น หญิงสาวลงไปตามช่างประจำคอนโดมิเนียม ขึ้นมาเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องน้ำเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะลงมือทำงานบ้าน และออกไปจับจ่ายซื้อข้าวของที่จำเป็น และอาหารสดมาเก็บใส่ตู้เย็น ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆคอนโดในตอนบ่าย อยู่กันแค่สองคนผัวเมีย น่าจะจ้าง maid มาทำความสะอาดแบบไปกลับก็พอ ไม่น่าถึงจะต้องมีแม่บ้านประจำเลย งานบ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ยิ่งตอนนี้เมียเขาไม่อยู่มีแค่เขาคนเดียว ยิ่งง่ายใหญ่ ไม่ต้องมีคนช่วยยังได้เลย ก็เขาเองยังอยู่มาได้ตั้งสองอาทิตย์ อย่างไม่เดือดร้อนนี่นะ อยู่คนเดียว จริงสินะ ลิเภาเพิ่งได้ตลาดขึ้นมา ตอนนี้เขาอยู่คนเดียว งั้นก็หมายความว่า เธอต้องอยู่กับเขาสองต่อสองตามลำพัง บนห้องพักคอนโดแห่งนี้นะสิ นึกแล้วก็อดใจคอหายวาบขึ้นมาไม่ได้ ที่เธอกล้าเข้ามาทำงานที่นี่กับชาวต่างชาติแปลกหน้า เพราะอุ่นใจว่าเขาอยู่กันเป็นครอบครัวผัวเมีย และป้านงพงาก็ยังโฆษณาความดีเด่นของนายจ้างให้ฟังเสียดิบดี จนเธอคลายจากความปีวิตกทั้งปวง แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว เธอต้องอยู่ตามลำพังกับผู้ชายฝรั่งที่เพิ่งหย่ากับเมีย จะมั่นใจความปลอดภัยได้สักแค่ไหนกันเนี่ย ลิเภาคิดด้วยความวิตกจริต และอดจะนึกเสียววูบขึ้นมาไม่ได้ เมื่อนึกไปถึงเหตุการณ์ในห้องน้ำของเขาเมื่อวานนี้ ถ้าเขาเกิดเข้ามาทำอะไรเธอในตอนนั้น ป่านนี้เธอมิ ฮ่า ไม่อยากคิดเลย นี่ถ้าไม่พาผู้หญิงมาค้างเมื่อคืน เธอต้องคิดว่าเขาเป็นเกย์แน่ๆ ก็เห็นผู้หญิงเปลือยกายอาบน้ำ ต่อหน้ายังทำท่าเฉยเมย เหมือนไม่มีความรู้สึก แถมดูจะโกรธเอาด้วยซ้ำ ที่เธอบังอาจเข้ามาใช้ห้องน้ำแสนหวงของเขา เอ๊ะ หรือเพราะรูปร่างหน้าตาเธอไม่ยั่วใจพอ จะทำให้เขาเกิดอารมณ์ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งฟุ้งซ่านเตลิดเปิดเปิง ลิเภาจึงตกรีบยุติความคิดของตัวเอง ลงที่ว่าจะลองอยู่ดูสถานการณ์ไปสักหน่อยก่อน ถ้าไม่เข้าที่ยังไงค่อยเผ่น หลังจากทำการบ้านที่อาจารย์ให้มาเมื่อวาน และทบทวนตำราอีกเล็กน้อย ก็ได้เวลาที่เธอจะต้องไปเรียน แต่ป่านนี้เจ้าของห้องก็ยังไม่กลับเข้ามา ทั้งที่เวลานี้ของเมื่อวานเขามาถึงบ้านแล้ว ลิเภาไม่อยู่หรอ พอได้เวลาก็ไปเรียนเลย เรื่องเรียนต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว จวดจนกระทั่งเลิกเรียน กลับมาเธอก็พบว่าในบ้านยังว่างเปล่า ไม่มีเงาของชายหนุ่มแต่อย่างใด สงสัยยังไม่กลับ เที่ยวเก่งเหมือนกันแฮะตาคนนี้ ออกไปติดๆกันตั้งสองคืนแล้ว เอ๊ะ หรือจะทุกคืนเสียก็ไม่รู้ ถ้าจะฉลองความเป็นโสดให้กับตัวเองจนฉ่ำ แล้วกลางดึกคืนนั้นเอง หญิงสาวก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงคล้ายกับที่ได้ยินเมื่อคืนก่อน เสียงครางของผู้หญิง คราวนี้ไม่ถี่มากเหมือนคราวก่อน แต่ก็กระสันรันจวนใจไม่แพ้กัน ฟังดูก็รู้ว่าเป็นคนละคน เธอเอานิ้วอุดหูทั้งสองโดยเร็ว ไม่อยากให้ได้ยินเสียงที่ทำให้หัวใจสั่นหวิว ทุกปลายประสาทเขม็งตึง เพราะคอยแต่จะนึกเห็นภาพที่กำลังเกิดขึ้นที่ห้องข้างๆ มีแค่ฝาผนังกั้นนี้ ตาฝรั่งขี้นกพาผู้หญิงมานอนได้ทุกคืนเซ็กจัดชะมัด ผลก็คือเธอไม่ได้หลับไม่ได้นอนไปสองคืน เพราะประสาทที่เครียดเขม็งกระเสียงกระเซาเขย่าอารมณ์นั้น เช่นเดียวกับวันก่อน ผู้หญิงที่เขาพามากลับออกไปเมื่อตอนเช้า คนละคนกับเมื่อวานจริงๆ แต่ผมยาวและผิวคล้ำเหมือนกัน สงสัยสเปคที่เขาชอบจะเป็นแบบนี้ ลิเภาลืมนึกถึงตัวเองว่า เธอก็ตาโตผมยาวผิวเข้ม เช่นเดียวกับผู้หญิงที่คิดว่าเป็นสเปคของเขาเหมือนกัน เธอเสิร์ฟอาหารเช้าเป็นข้าวต้มทะเล ให้เขาโดยไม่พูดไม่จา เขาเองก็กลัวดอกพิกุลจะร่วงเหมือนกัน จึงไม่พูดอะไรนอกจากตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือพิมพ์ และจัดการอาหารเช้าจนเสร็จแล้วก็ออกไปเลย หญิงสาวแอบย่นจมูกตามหลังไปอย่างหมั่นไส้ เตะจุ้ยจัง งานบ้านวันนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะสองวันที่ผ่านมาทำไปมากแล้ว ลิเภาจึงแอบงีบเสียครึ่งวัน เพราะความที่อดหลับอดนอนมาสองคืน และเผื่อไปว่าคืนนี้อาจจะมีรายการที่ว่าอีก อย่างกับหนังเรื่องเดิมที่ฉายซ้ำอีกรอบ หรือจะเรียกว่าเป็นเรื่องใหม่ก็ได้ แต่ผู้แสดงนำฝ่ายชายคนเก่า เมื่อเสียงอย่างเคยแว่วมากระทบประสาทหู ของคนที่นอนเบิกตาโพง รอคอยเวลาที่มันจะเกิดขึ้น คืนนี้เธอไม่ได้เผลอหลับไปก่อน ที่เขาจะกลับมาเหมือนทุกครั้ง แต่เธอตั้งตารอทีเดียวไม่ใช่เพราะอยากฟังเสียง สุดแสนเร้าอารมณ์นั่นหรอก แต่เพราะประสาทมันตื่นตัว และเครียดรอล่วงหน้าเสียแล้ว เมื่อคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับเข้ามา และกิจกรรมอย่างว่าก็จะเกิดขึ้นอีก พร้อมกับเสียงครวญครางสำเนียงพิศวาสบาดจิตของน้องนางงามเมือง เฮ้ย ลิเภาถอนหายใจแรงๆ กับเสียงที่ค่อยๆดังขึ้นเป็นระยะระยะ นี่ผู้หญิงทุกคนจะต้องร้องเสียงอย่างนี้ เวลาที่กำลังทำอย่างว่าหรือไง หลังจากเสียงนั้นเริ่มบรรเลงไปได้สองนาที ลิเภาก็ทนไม่ไหว คว้าผ้าห่มกับหมอนออกจากห้อง โดยแกล้งกระแทกประตูปิดดังปัง นอนห้องรับแขกก็ได้วะ แต่ถึงแม้ว่าจะย้ายตัวเองหนีออกมาจากเสียงนั้น หากหญิงสาวก็ยังตัวแข็งกระสับกระส่าย พลิกตัวไปมาอยู่บนโซฟา และคอยมองไปที่ประตูห้องนอนใหญ่ ที่ปิดสนิทบ่อยครั้งอย่างอาฆาตมาร้าย ขอให้เขาเป็นเอดตาย ขณะเธอจ้องเป่งไปที่มัน ราวจะให้ทะลุเห็นถึงข้างใน อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา ประตูห้องนั้นก็เปิดผางออกมา ร่างสูงในเสื้อคลุมเดินผ่านออกมา แล้วก็ต้องหยุดกึกเมื่อสบเข้ากับสายตาของคนที่นอนมองมาที่เขาอยู่ก่อนแล้วจากโซฟาในพื้นที่ส่วนที่เป็นห้องรับแขก คิ้วคมบนใบหน้าคมสันนั้นขมวดมุ่นเอ่ยปากถาม ขณะที่เธอดีดตัวขึ้นนั่งมองเขาหูตาขวาง มานอนอยู่ตรงนี้ทำไม ทำไมไม่ไปนอนในห้อง เธอเชิดหน้าตอบเสียงเข้นๆว่าหนีเสียงเปรต หืม ว่าไงนะ คิ้วของเขาขมวดมุ่น มากเข้าไปอีกจนหน้าผากย่นเป็นริ้ว ฉันว่าฉันหนีเสียงเป็ดน่ะ มันร้องโหยหวนเหลือเกินอ่าฮะเออเออโอ้ส เธอเลียนเสียงอย่างจงใจกันแน่กันแหน หดไหล่หดคอทำท่าขนลุก รำคาญรูหูดีเหลือเกิน เป็ดหรือ รอยยิ้มน้อยๆผุดขึ้นบนเรียวปากบางเหมือนจะขันเป็นยิ้มแรกจริงๆที่เธอเห็นจากเขา เป็ดอะไรทำไมร้องเสียงอย่างนั้น ลิเภาทำหน้างงแล้วก็เกือบจะหลุดเสียงหัวเราะออกมาเมื่อนึกขึ้นได้ แต่เบอร์นาร์ดนี่คงไม่รู้จักคำว่าเป็ดสินะ No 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 ไม่ใช่ duck ghost น่ะผีที่คอยาวๆ are you know เธออธิบายไทยปนอังกฤษมั่วไปหมดลืมไปสนิทเลยว่าตาฝรั่งคนนี้พูดไทยแข็งแรงทีเดียวไม่จำเป็นต้องเอาภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลามาประกอบให้มันฟังน่าขบขันก็ได้ เขายักไหล่พลางสั่นศีรษะ ผีที่ว่ามันร้องเสียงเซ็กซี่แบบที่คุณทำจริงๆหรือ ลิเภาหน้าร้อนวูบวาบขึ้นมาม่านตาขยายกว้างโดยไม่รู้ตัวมุมปากเขามีรอยเหมือนจะยิ้มอีกถ้าจะอารมณ์ดีแน่ล่ะสิก็ได้ปลดปล่อยความเครียดออกไปเมื่อกี้นี่เองนี่ เจอคุณก็ดีแล้วผมกำลังอยากได้กาแฟชงกาแฟให้ผมถ้วยสิ กลางค่ำกลางคืนยังจะดื่มกาแฟอีกเดี๋ยวก็ได้ตาค้างหรอก หญิงสาวแอบบ่นอุบอิบในใจขณะสะบัดก้นลุกเดินไปเข้าครัวเพื่อไปทำสิ่งที่เขาต้องการ เขาอาจจะตั้งใจให้ตาแข็งก็ได้จะได้ต่ออีกเกมเฮ้ยนึกแล้วขยะแขยงบ้ากามเสียกระมัง เบอร์นาร์ดนั่งอยู่บนโซฟาตัวที่เธอใช้นอนเมื่อเธอนำกาแฟที่ชงเสร็จกลับออกมาให้ ขอบใจ เขาเอ่ยเบาๆรับถ้วยจากมือเธอปลายนิ้วมือสัมผัสกันโดยไม่ตั้งใจลิเภาสะดุ้งเล็กน้อยรีบผดมือกลับโดยเร็วกิริยานั้นทำให้อีกฝ่ายมองเธอนิ่งไปซึ่งก็เดาไม่ออกว่าเขาคิดอะไร หญิงสาวขยับห่างออกไปนิดหนึ่งกำลังคิดว่าจะกลับเข้าห้องดีหรือไปอยู่เสียที่อื่นที่ห่างๆจากเขาก่อน ก็ต้องหันมองไปที่ประตูห้องนอนใหญ่เมื่อได้ยินเสียงมันเปิดออกแล้วเธอก็ต้องทำตาโตอ้าปากค้างกับภาพที่ได้เห็น ซึ่งเธอจำได้ว่าไม่ใช่คนเดียวกับสองคนที่แล้วถลาล่างซึ่งมีเพียงผ้าขนหนูผืนสั้นจูพันกายหมิ่นเหม่แทบปกปิดส่วนสำคัญไม่มิดไปทิ้งกายลงข้างชายหนุ่มและยกแขนขึ้นโอบรอบลำคอเขาจูบไล่ไปตามสันกรามแข็งแรงของเขาจนไปหยุดที่ริมฝีปากได้ลูบ ลิเภายืนตัวแข็งเหมือนถูกสตาฟ อยากเบือนหน้าหนีก็ทำไม่ได้ทั้งคู่จูบกันดุเดือดเผ็ดร้อนแทบว่าจะแลกลิ้นกันได้ยายล่าเอ้ยหันมาดูหน่อยสิว่ายังมีคนอยู่ในห้องนี้อีกคน ตาบอดหรือหน้ามืดกันแน่ฟะลิเภาอยากจะร้องตะโกนบอกออกไปดังๆเสียงเหลือเกิน แต่ที่อยากจะตรงเข้าไปแหกอกมากกว่าก็คือตาเบอร์นาร์ดบ้านั่นเขารู้ว่าเธอยังยืนอยู่ตรงนี้แต่ก็ยังทำให้ดูได้ต่อหน้าต่อตา แล้วก็เหมือนถูกสายไฟแรงสูงดูด จนชาดิกไปทั้งตัวในชั่วสูดลมหายใจอึดต่อมาเมื่อแม่ผู้หญิงคนนั้นลุกขึ้นพร้อมกับฉุดแขนให้เขาลุกตามไปด้วย อยู่เข้าห้องเถิดนะนะ พลันนั้นเองผ้าขนหนูที่เหน็บปลายอยู่อย่างหมิ่นเหม่ก็มีอันหลุดผุยลงไปกองกับพื้น ลิเภาตาเหลือกกับร่างปราศจากอาภรณ์ที่เห็นเต็มเต็มตา แต่ดูเหมือนหล่อนจะไม่อินังขังขอบกับผ้าผืนน้อยนั้น กับกระแสกายเข้ากอดเกี่ยวชายหนุ่มที่ยืนเต็มความสูงขึ้นมาด้วยกิริยาเต็มไปด้วยจริตยั่วยวน หญิงสาวหลับตาปีกรีดร้องออกมาอย่างสิ้นความอดทน คนที่ก่ายกอดบุรุษต่างชาติรูปงามด้วยเรือนร่างอันเปลือยเปล่า เล้าราคะสะดุ้งตกใจขึ้นมา แล้วก็รีบก้มลงคว้าผ้าที่กองอยู่บนพื้น ขึ้นมาบังสรีระของตัวเองอย่างลุกลน มองมาที่ลิเภาหน้าตาตื่นเพราะไม่นึกว่าจะมีผู้หญิงอีกคนอยู่ในที่นั้น ทุเรศที่สุดไม่รู้จักมียางอายกันซะบ้างไปทำกันที่อื่นปะอย่ามาให้ซุยลูกตาฉัน ลิเภาตะเบงเสียงดังแวดไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าพูดอะไรออกไปบ้างรู้แต่ว่าสติขาดกระจุยกระจายควบคุมไม่ได้อีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปยืนแอบอยู่ข้างหลังเขาด้วยหน้าตาตื่นไม่เลิก ขณะที่เบอร์นาร์ดยืนบดกรามแน่นคุณเลยแหละควรจะกลับเข้าห้องไปซะ ชายหนุ่มโต้กลับด้วยเสียงแข็งๆและหน้าบึ้งตึงไม่เดี๋ยวก็ตามมาร้องเหมือนเปรตออกรูปรบกวนฉันอีกฉันจะไม่ทนอีกแล้วที่นี่ไม่ใช่โมเตลนะจะได้หิ้วใครต่อใครมานอนด้วยไม่เว้นคืนอย่างน้อยคุณก็ควรจะเกรงใจฉันบ้างฉันเป็นผู้หญิงไทยนะฉันรับพฤติกรรมอย่างที่คุณทำนี่ไม่ได้หรอก เธอเวียนใส่ชอดๆราวกับเบรกแตกแต่บ้านนี้เป็นบ้านของผมผมมีสิทธิ์จะพาใครมานอนก็ได้ เสียงของเบอร์นาร์ดเครียดขึ้นมาอย่างมีอารมณ์หน้าขาวๆของเขาแดงก่ำด้วยแรงโกรธ หญิงสาวตัวสั่นเทิ้มกระโชกเสียงเกรี้ยวกลับว่าได้งั้นก็เชิญคุณมั่วกันให้พอใจฉันไปก็ได้ เธอกระแทกเท้าโคมโคมกลับเข้าห้องลิเภาใช้เวลาในการเก็บเสื้อผ้าและข้าวของกระจุกกระจิกที่นำติดตัวมาลงกระเป๋าภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีและเปลี่ยนจากชุดนอนเป็นชุดธรรมดาเสร็จก็พร้อมที่จะอพยพตัวเองออกไปจากที่นี่ เขากำลังเปิดประตูส่งผู้หญิงที่พามานอนด้วยเมื่อลิเภาสะพายกระเป๋าออกมาจากห้อง เจ้านายของป้านงพงาหันมาเห็นเธอเมื่อผู้หญิงคนนั้นพ้นประตูไปเรียบร้อยก็ยืนนิ่งไปมองเธอด้วยสีหน้าที่เรียบขรึม ลิเภาเดินเข้าไปหาเขาเพราะเขายืนขวางประตูอยู่กรุณาหลีกทางด้วยค่ะ เธอพูดเสียงแข็งโดยไม่มองหน้า คุณจะไปตอนเที่ยงคืนกว่าๆอย่างนี้เหรอเขาถาม ก็ไปตอนนี้นะสิหญิงสาวตอบห้วนๆรอให้เช้าก่อนก็ได้นี่ ไม่ละค่ะแม้แต่นาทีเดียวฉันก็ไม่อยากจะรอ แต่ผมให้ผู้หญิงคนนั้นกลับไปแล้วนะ เธอตวัดสายตามองเขาแล้วไงคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าคืนนี้จะมีเสียงอะไรรบกวนคุณอีกแล้วไง น้ำเสียงนั้นเจือสำเนียงประชดประชันกึ่งขบขัน ขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์ยังมีน้ำใจนึกถึงแต่ฉันคงไม่เปลี่ยนความตั้งใจ เขาถอนหายใจยักไหล่พร้อมกับแบมือโอเคงั้นผมจะไปส่งกันแล้วกันไม่ต้องหรอกค่ะฉันนั่งแท็กซี่กลับเองได้ ผู้หญิงคนเดียวนั่งแท็กซี่กลางคืนคงไม่ปลอดภัยเขาเปิดประตู ให้ผมไปส่งเถอะ ลิเภานิ่งคิดอย่างชั่งใจจนเขาต้องพยักหน้าคะยั้นคะยอให้เธอเร่งรัดการตัดสินใจ คุณจะไปทั้งอย่างนี้เหรอ เธอมองชุดเสื้อคลุมที่เขาสวมใส่ถ้าเดาไม่ผิดบนเนื้อตัวเขาก็คงมีไอ้นี่เพียงตัวเดียวแถมแสบเสื้อตั้งแต่คอจนถึงหน้าอกก็ยังลุยลุยเผยให้เห็นแนวขนสีน้ำตาลบนหน้าอกวับวับแวมแวมอันเป็นผลงานที่แม่สาวคนนั้นทิ้งไว้ เขาก้มลงมองตัวเอง ไปชุดนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนั่งอยู่ในรถแล้วนี่ก็ดึกมากแล้ว งั้นเชิญคุณอยู่ในห้องนี้ต่อเถอะฉันไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจผิด หญิงสาวบอกแล้วก็เตรียมก้าวเท้าออกไปโอเคโอเคเขายอมแพ้คุณรอผมนาทีหนึ่ง เขากลับออกมาในชุดเสื้อสปอร์ตกางเกงธรรมดาซึ่งก็ดูแปลกตาดีเพราะทุกทีลิเภาจะเห็นเขาอยู่แต่ในชุดสูทผูกไทเต็มยศพวกฝรั่งนี่หุ่นเป็นต่ออยู่แล้วถ้าไม่อ้วนลงพุงเสียอย่างใส่ชุดอะไรก็ดูเท่เพราะสูงใหญ่มาดแมนโดยเฉพาะในเบอร์นาร์ดคนนี้เขาได้เปรียบทั้งรูปร่างและหน้าตา ถ้าเจอกันข้างนอกเธออาจจะมองเหลียวหลังเลยก็ได้ เพราะเธอกับกลุ่มเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันมามีรสนิยมอย่างหนึ่งที่ตรงกันคืออยากมีสามีเป็นฝรั่งพวกเธอมักจะพูดเล่นกันอยู่เสมอว่าทำยังไงถึงจะหาสามีฝรั่งได้อุปสรรคคือโอกาสที่จะเจอมันไม่ค่อยมีและยังติดขัดเรื่องภาษาอีกกลัวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ความคิดนั้นดูจะถูกละเลยจนตกหายไปจากความคิดแล้วเพราะตั้งแต่เจอตาใบหนานี่เจ้าความคิดที่ว่าอยากได้ผอสระอัวฝรั่งก็ไม่เคยเฉียดกายเข้ามาในสมองสักแวบเลยแปลกไหมล่ะ เบอร์นาร์ดขับรถไปส่งเธอที่บ้านสวนย่านฝั่งธนซึ่งเธออาศัยอยู่กับมารดาและน้องชายและตอนนี้ก็ยังมีป้านงพงามานอนรักษาตัวที่บ้านอีกคน ขอบคุณค่ะ ลิเภายกมือไหว้ขอบคุณและเป็นการลาเขาไปด้วยในตัวยังไงก็ถือธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณไว้ก่อนส่วนจะมีความกินแหนงแคลงใจใดมาก่อนหน้าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างน้อยเขาก็ยังมีน้ำใจที่ขับรถมาส่งจนถึงบ้าน เขาไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่ออกมาจากคอนโดจนถึงบ้านเธอส่งเสร็จก็รีบขับรถปาดกลับไป สังเกตสีหน้าเขาก็พอจะรู้ว่าคงจะโล่งใจอยู่เหมือนกันที่เห็นเธอพ้นมาจากเขาเสียได้ มารดาของเธอถูกปลุกขึ้นมาเปิดประตูด้วยความงงงวยและคนตกอกตกใจที่เห็นลูกสาวหอบเสื้อผ้ากลับมาในยามวิกาล ลิเภาชี้แจงสั้นๆว่าไม่อยากจะทำงานบ้านอย่างนั้นเพราะไม่ถนัดโดยไม่ได้เล่าสาเหตุที่มาที่แท้จริงเพราะกลัวแม่จะเต้นผางหรือไม่ก็หัวใจวายยิ่งถ้ารู้ว่าลูกสาวไปอยู่กับผู้ชายฝรั่งสองต่อสองในห้อง คอนโดตลอดทั้งสามวันที่ผ่านมามีหวังเป็นเรื่องใหญ่และคนที่อาจจะถูกเล่นงานไม่ใช่ใครนอกจากป้านงพงา รุ่งขึ้นเมื่อเธอเข้าไปหาพี่สาวของแม่นางก็นึกว่ามาเยี่ยมเยียนไม่รู้ว่าเธอมานอนที่บ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังทักเลยว่า ทำไมมาแต่เช้างี้ล่ะคุณเบอร์นาร์ดยังไม่ออกไปทำงานเลยนี่ทำไมไม่อยู่ดูแลเขาก่อน พอมาตั้งแต่เมื่อคืนจะป้าหญิงสาวบอกฮะ นงพนาทำหน้าเหรอตั้งแต่เมื่อคืนอ้าวแล้วเช้านี้ใครจะเตรียมอาหารให้คุณเบอร์นาร์ดล่ะ ป้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเขาหากินของเขาเองได้ สั่งจากร้านที่ข้างล่างคอนโดขึ้นมาก็ได้ แล้วทำไมเขาจะต้องลำบากอย่างนั้นด้วย ในเมื่อเขาเสียเงินจ้างเรา มันมีปัญหานะจ๊ะป้า คือว่าเผาจะไม่กลับไปทำงานที่นั่นอีกแล้ว ฮะ หญิงสูงวัยอุทานลั่น ถ้าขาไม่เข้าเฝือกอยู่แล้วก็คงโดดพรวดขึ้นมาทั้งตัวแล้ว ทำไมว่านางเผา ใจเย็นฟังเผาก่อนนะจ๊ะป้า ลิบเผารูปแขนผู้เป็นป้าอย่างเอาประจบไว้ก่อน คือตอนเนี้ยเมียเขาไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เขาเพิ่งหย่ากับเมียวันที่ป้าถูกรถชน หย่ากับคุณแนนซี่ คนฟังยกมือขึ้นทาบอกก่อนจะทอดถอนใจ จนได้สินะ คุณแนนซี่แกคงจะเหลือทนจริงๆแล้วล่ะ ทำไมหรือป้า ตาใบหนาดทำอะไรเมียเหรอ ลิเผาตาโตขึ้นมาอย่างสนใจ เขาคงจะเซ็กจัดจนเมียทนไม่ไหวใช่ไหม ฮึพูดอะไรน่าเกลียดแล้วเมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรนะ ตาใบหนาดนะสิป้า ทำไมเหรอ มันคล้องลิ้นฝากกันตั้งเยอะ แล้วชื่อเขาก็ฟังคล้ายๆใบหนาดจริงด้วยนะ เหลวไหลอย่าเรียกเขาอย่างนั้นอีกนะ เสียหายหมด ลิเผาหน้าจ่อยที่ถูกดุ ไปเรียกให้ป้าได้ยินก็ได้ เขาเรื่องต่อเหอะ เขามีแววว่าจะหย่ากันมาก่อนแล้วเหรือจ๊ะป้า ผู้เป็นป้าผงกหน้า ก็คุณแนนซี่นั่นแหละ ท่าทางจะไม่ชอบชีวิตต่างบ้านต่างเมืองเอามากๆ แกค่อยยอมอยู่เมืองไทยกับคุณเบอร์นาร์ดเสียที่ไหน ตั้งแต่แต่งงานแล้วคุณเบอร์นาร์ดมาประจำเมืองไทยนี่คุณแนนซี่แกบินกลับเยอรมันเป็นว่าเล่นเลย ไปทีก็หลายเดือน นับรวมๆกันแล้ว เวลาที่อยู่เมืองไทยในปีปีหนึ่งไม่ได้หนึ่งในสี่กับที่แกอยู่เยอรมันเลยมั้ง เป็นอย่างนี้จะมาแต่งงานกับคนทำงานสถานทูตทำไมก็ไม่รู้ ป้าก็คิดอยู่แล้วว่าคงไปกันไม่ยืด ลักษณะไม่เหมือนคนเป็นผัวเมียกันเลย ถึงจะนอนห้องเดียวกันก็จริง แต่ก็เหมือนต่างคนต่างอยู่ มิน่าละตาใบหนาด เอ้ย เบอร์นาร์ดถึงฟิตจัดหนัก สงสัยจะเก็บกดมานาน เพราะเมียไม่ยอมอยู่ให้ยุ่งด้วย พูดอะไรนะเผา ก็คุณเบอร์นาร์ดของป้านั่นแหละ คงอดอยากปากแห้งมานาน พอหย่าเมียปุ๊บถึงได้หิ้วผู้หญิงเข้าบ้านทุกคืน ว่าไงนะ คนฟังร้องเหมือนจะตกใจ คุณเบอร์นาร์ดน่ะ หรือเอาผู้หญิงเข้าบ้านทุกคืน จริงแท้แน่นอนจ้ะป้า เผาถึงกับเผ่นกลับมานี่ไง เพราะทนรู้เห็นไม่ได้ เขาไม่นึกเลยว่านี่คือสังคมเมืองไทย เล่นพาผู้หญิงเข้าออกคึกๆอย่างกับบ้านเป็นโรงแรมม่านรูด ขืนอยู่ต่อเผาต้องบ้าแน่ นงพงาอึ้งไปเลย ยังไงมันก็ไม่ค่อยเหมาะ อยู่ดีที่จะให้เผาอยู่ที่นั่นกับเขาตามลำพัง ตอนแรกเผาไม่คิดอะไรก็นึกว่าเมียเขาอยู่ด้วย ตอนนี้เหลือแค่เขาคนเดียวมันยังไงยังไงอยู่นะป้า ถ้าจะให้สาวๆอย่างเผาไปอยู่กับเขาสองต่อสอง อืม สตรีสูงวัยทำหน้าขบคิด แล้วเขาเองก็ไม่ทำท่าจะชอบขี้หน้าเผาด้วย ผู้เยาว์ฝ่าเข็นเขี้ยวด้วยความเจ็บกระดองใจ ป้า ป้าจะว่าไงบ้างนะ ถ้าเธอบอกว่าเขาโผล่มาเห็นตอนเธอกำลังอาบน้ำนี่แหละ อีกฝ่ายยังขบคิดไม่ตก หลานสาวก็เลยว่าไปเรื่อยๆ ไหนป้าว่านายของป้าเป็นคนอัธยาศัยดี เป็นกันเอง ไม่เรื่องมากไง แต่ที่เผาเจอไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย เขาทั้งหยิ่งผยอง ขี้เตะ ขี้ดูถูกคน มารยาทแย่ อ๋อ แล้วก็หน้าไม่อาย บ้าเซ็ก ก็เขาเป็นอย่างที่ป้าว่าจริงนะหรือว่าเขาอาจกำลังเครียดเรื่องที่ต้องหย่ากับเมียก็ได้มั้งแต่ป้าว่าอย่าหย่ากันไปก็ดีแล้วล่ะอยู่ไปก็รังแต่จะหาความสุขใจไม่ได้ทั้งคู่ เผาก็นึกว่าเขารักกันดีเผาก็เลยไปอย่างสบายใจถ้ารู้ว่าเขาแตกกันอยู่อย่างเงี้ยเผาจะขอคิดหน่อยเพราะเผาไม่ชอบเลยที่เห็นผัวเมียมีปัญหาแบบพ่อกับแม่ ก่อนที่จะแยกทางกันยิ่งถ้าได้รู้ว่าเขาแยกกันแล้วแบบนี้เผาจะต้องไปอยู่ร่วมชายคาเดียวกับเขาตามลำพังเกาะเผาคงไม่เอาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ ก็ก่อนที่ป้าจะเข้าโรงพยาบาลคุณแนนซี่เขาเพิ่งกลับมาอยู่กับคุณเบอร์นาร์ดจริงๆนี่ป้าไม่ได้โกหกสักหน่อย ป้าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดเผาแน่นะ โถเผาทำไมคิดอย่างนั้นล่ะจะไปรู้เหรอป้าอาจจะห่วงงานมากกว่าห่วงเผาก็ได้ เผาพูดอย่างนี้เหมือนกับจะหาว่าป้ามีเจตนาร้าย ป้าก็มองไม่เห็นใครช่วยป้าได้แล้วจริงๆนอกจากเผาถ้าหลานไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะก็ป้าเจ็บอย่างนี้ นงพงาทำเสียงน่าเห็นใจ เผาก็มีความตั้งใจจะช่วยป้าแล้วนะแต่เจอแบบนี้เผาคงต้องขอบอกสาลา เผา คราวนี้ถึงคราวคนป้าลูบหลังลูบไหล่คนหลานบ้างแล้วหลานก็รู้ว่าป้ารักงานนี้และทนที่จะเสียมันไปไม่ได้อีกอย่างคุณเบอร์นาร์ดแกก็ดีกับป้าเหลือเกินเรียกว่ามีบุญคุณเลยแหละดูสิป้าถูกรถชนคราวนี้ไม่เกี่ยวกับเขาเลยแต่เขาก็มีน้ำใจช่วยค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดคนเราต้องรู้บุญคุณคนนะลูก ป้าพูดแบบนี้คงไม่ได้หมายความว่าจะให้เผากลับไปนะ ก็เออ ผู้แก่กว่าอึกอักไม่กล้ารับออกไปเต็มปากเต็มคำ เผาคงต้องยอมขัดใจป้าสักครั้งแล้วล่ะแต่ป้าไม่ต้องห่วงไปหรอกนะว่าจะช่วยตำแหน่งงานนี้เมื่อหายดีเจ้านายป้าเขาเคยบอกว่าจะหาคนอื่นมาแทนไปก่อนถ้าป้าหายดีเมื่อไหร่ก็สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมเห็นไหม ว่าป้าไม่จำเป็นต้องอาศัยเผาช่วยเลยที่สำคัญน่ะนายของป้าไม่ต้องการเผาเหมือนกัน นงพงาถอนใจหนักหน่วงติดต่อกันอีกหลายครั้งไม่รู้จะชักแม่น้ำจากไหนเมื่อหว่านล้อมจึงจะทำให้หลานสาวยอมใจอ่อนอีกครั้ง